เอาแล้วนะเอาแล้วนะเอาเจ้าเออ กัดหัวกัน กัดอันเหนียว ซดน้ำจิ้มเข้าไป
อืม
ซดน้ำจิ้มเข้าไปเออซด
มากินข้าวนอกบ้านอีกแล้วค่ะ มากินข้าวรับลมเนาะ กับข้าวเตรียมมาจากบ้านก็มาซื้อเพิ่มอีกนิดนึง วิวเดิมๆ แต่วันนี้มาเร็วหน่อยค่ะ ว่าจะพาเด็กน้อยมาเบิ่งตะวันตกดินกับบ่ทันเนาะ เมฆมาบังไว้ก่อน ชมบรรยากาศทะเลด้วยกันนะคะ อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อ คุณครูยังอยู่ทะเลอยู่ค่ะ ยังไม่ได้กลับบ้านเนาะ พอดีพาเด็กๆมาอยู่กับพ่อเขาค่ะ แต่สิเห็นแต่วิวทะเลนี่ล่ะ มันบ่มีหม้องไปเที่ยว ก็มีอยู่ล่ะค่ะ แต่ว่าวันไหนที่พ่อเขาติดงานก็ไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่า อ่า พ่อเขาไปทำงาน ก็อยากไปนำกันเป็นครอบครัวเนาะค่ะเนาะ ซาซึมิหมึกจ้า สดๆเลย